สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้รายการครูเนาเล่าทุกเรื่องครับก็หยิบกระแสการแบนลุงพล มา พูดจาสนทนาปราศัยแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นจากพวกเรานะครับ ตอนนี้ลุงพลก็เจอทั้งกระแสเชียร์แล้วก็กระแสสกัดกั้น ความเป็นดาวรุ่งของลุงพล น้องไอซ์ สารวัตรก็โดนกระแสจนก็ต้องระหกระเหินเดินหนีจากบ้านกกอก จากเคยเป็นบอดี้ติดตามเป็นเงาติดตามตัวลุงพลตอนนี้ก็ต้องแยกย้ายกันกลับไป อยู่คนละทิศละทางกันแล้วครับเนื่องจากกระแสสังคมส่วนหนึ่งก็ บอกว่าน้องไอซ์นี่ไม่เป็นกลางมาทำหน้าที่นักข่าวแต่ไปสนิทสนมกับแหล่งข่าวซึ่งในคลิปที่แล้วผมก็ได้อธิบายความไปพอสมควรว่าการสนิทสนมไม่ได้มีความเสียหายอะไร นะครับวันนี้เราก็มาดูกระแสการ แบนลุงพลว่าทำไมเขาแบนแบนลุงพลแล้วมันได้อะไรลุงพลทำไมขนาดถึงจะต้องแบนแก ผมไปดูเพจพ่องงสิเขาโพสต์วันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที เพจเขาบอกว่าแถลงการอย่างสุภาพเท่าที่จะทำได้ ชายคนนี้เป็นที่รู้จักฐานะผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม ผู้ต้องสงสัยนะครับใครสงสัยนะครับก็มีแต่แม่น้องชมพู่สงสัย สงสัยจากการดูข่าวดูไทม์ไลน์แล้วก็มาสงสัยเพราะว่าผมเข้าไปดูไทยรัฐทีวีย้อนหลังเขาบอกว่าเขาสงสัยเพราะไทม์ไลน์จากการข่าวถึงต้องสงสัย เขาบอกว่าในฐานะผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมเราไม่ได้บอกว่าเขามีความผิด ในนี้ก็ถูกต้องนะครับลุงพลยังไม่ใช่ผู้มีความผิดเพราะว่าแม้ ถึงแม้ว่า สมมุติว่าวันหนึ่งเขาอาจจะตกเป็น ผู้ต้องสงสัยเขาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ตราบใดที่ศาลยังไม่ได้พิพากษาแต่นี่มีแต่แม่น้องชมพู่สงสัยตำรวจก็ยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหานะครับ แต่ว่าในตอนนี้คดียังไม่สิ้นสุดเด็กหญิงผู้เสียชีวิตยังไม่ได้รับความยุติธรรม แต่สังคมกำลังพุ่งความสนใจไปที่รายละเอียดต่างๆในชีวิตของชายคนนี้มากกว่า ความคืบหน้าของคดีด้วยการชักนำของสื่อต่างๆที่ต้องการยอดผู้ชม รวมทั้งผู้ประกอบการหลายรายก็กำลังใช้กระแสนี้เพื่อสร้างผลประโยชน์ของตนเอง เราจึงขอให้ทุกคนช่วยกันส่งเสียงและงดการสนับสนุนสื่อ รวมทั้งสินค้าและบริการที่หากินจากสิ่งที่เริ่มต้นจากความตายของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ในทุกช่องทางเพื่อเป็นการฉุดสติสังคมให้ตระหนักว่ากำลังทำตัวห่างไกลจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์ออกไปทุกที และต้องการหยุดการกระทำเช่นนี้ เสีย จนกว่าคดีจะสิ้นสุดและเด็กหญิงผู้ตายได้รับความยุติธรรม แบนลุงพล พ่องงสิ ปลอหากต้องการวิจารณ์การกระทำดังกล่าวขอให้แคปแทนการแชร์เพื่อไม่เป็นการช่วยสนับสนุน ยอด เอ็นเกตใดๆนะครับอันนี้ก็เป็นจากเพจพ่องงสิ ถ้าเราจะวิเคราะห์ผมก็ได้วิเคราะห์ใน คลิปที่แล้วมาบอกว่า คุณจะรอให้เขา สิ้นสุดคดีน้องชมพู่หรือถึงจะให้เขาทำมาหากิน กระแสตอนนี้ใครๆก็รู้จักลุงพล มีทั้งคนชอบมีทั้งคนชัง เมื่อมีคนชอบคนชังคนอื่นเขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับกระแสความดังของคน เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเอาความดังของคนนี่ ไปประชาสัมพันธ์โฆษณางานของเขาโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจขาลงโควิด สิบเก้า ถ้าหากว่าลุงพลได้งานได้การแล้วกลายเป็นเศรษฐีคนหนึ่งแห่งบ้านกกอกเราจะไปอิจฉาริษยาลุงพลทำไม เราควรที่จะสนับสนุนให้แกร่ำรวยจริงไหม สินค้าที่เขาเอามาโฆษณา สื่อที่เขามาทำข่าวเขาก็ตามหน้าที่ของเขา สินค้าที่เขามาทำโฆษณาถ้ามีคุณภาพจริงเราก็อาจจะใช้ถ้าเรามีต้องการ นะครับถ้าเราไม่ต้องการเราก็มาใช้ ผมเห็นว่า อย่างนี้เขาเรียกว่าอิจฉาริษยาลุงพลหรือเปล่า นะครับเขาบอกว่า แทนที่จะตามหาผู้ร้าย ในการตามหาผู้ร้ายมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่เป็นหน้าที่ของท่านผู้ชม ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของแฟนคลับลุงพล เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่มีความเกี่ยวข้องจะต้องไปตามเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ ไม่ใช่หน้าที่ของแฟนคลับแต่ประการใด นะครับบอกว่าให้หยุดดูสื่อ นะครับแถลงการอย่างสุภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้ชายคนนี้เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมเราไม่ได้บอกว่าเขาไม่มีความผิด แต่บอกว่าเขามีความผิดแต่ในตอนนี้คดียังไม่สิ้นสุดเด็กหญิงผู้เสียชีวิตยังไม่รับความยุติธรรม ก็ยังไม่รับความยุติธรรมก็คือตำรวจเขายังหา หลักฐานไม่ได้นิติวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่ได้หลายคนก็สรุปคดีว่าไม่มีผู้ต้องหา แต่สิ่งที่สังคมกำลังพุ่งความสนใจไปที่รายละเอียดต่างๆอ้าว ก็แล้วแต่คนครับนานาจิตตังใครจะพุ่งไปที่ไหน เก้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบล้านคนก็คงจะมีหลายคิดหลายแง่ที่จะมองไปนะครับแต่ในสังคมกำลังพุ่งความสนใจไปที่รายละเอียดต่างๆในชีวิตของชายคนนี้มากกว่าความคืบหน้าของคดี ทุกคนก็กำลังจดจ่อดูความคืบหน้าของคดีไม่มีใครไม่มีความคืบหน้าหรอกครับ ด้วยการชักนำของสื่อต่างๆที่ต้องการยอดผู้ชม สื่อไหนเขาก็ทำมาหากินเขาต้องการยอดผู้ชมนะครับรวมทั้งผู้ประกอบการรายๆกำลังใช้กระแสนี้เพื่อสร้างผลประโยชน์ให้ตนเองทุกคนก็ทำมาหากินครับ เขาก็ต้องสร้างผลประโยชน์ให้กับสินค้าให้กับอะไรต่างๆของเขา นะครับเราจึงให้ทุกคนช่วยกันส่งเสียงและงดการสนับสนุนโอ้โหเอางั้นเลยเหรอครับ จะไม่ให้ลุงพลทำมาหากินจะไม่ให้สื่อทำมาหากิน จะไม่ให้คนทั่วไปทำมาหากินเลยเหรอครับ รวมทั้งสินค้าและบริการที่หากินจากสิ่งที่เริ่มจากความตายของเด็กผู้หญิง ความตายของเด็กผู้หญิงการดำเนินการหาคนดำเนินคดีเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทุกคนเขาก็ต้องมีช่องทางในการทำมาหากินอย่างไรก็หา งั้นชาวบ้านกกอกที่เอาของมาขายบริเวณบ้านหน้าบ้านลุงพลก็งดขายสิครับงดขายได้ไหมผมไปสัมภาษณ์ชาวบ้านมาแล้วชาวบ้านบอกว่าเป็นโอกาสเป็นวิกฤตของหมู่บ้านจริงๆและระหว่างที่ตำรวจมาค้นหาหลักฐานอะไรต่างๆช่วงหนึ่งเนี่ย เขาไม่สามารถที่ไปเก็บเห็ดเก็บข้าวของบนยอดเขาได้วันนี้เขาขึ้นไปได้แล้ว เขาไปหากินได้แล้ววันนี้เขามีคนมาเที่ยวบ้านลุงพลมาแวะเยี่ยมเยียนเขาก็หาของมาขาย มันเป็นวิกฤตแล้วก็มันเป็นโอกาส ของ ชาวบ้านที่จะได้ทำมาค้าขายหาอยู่หากินประกอบสัมมาอาชีพอันเนื่องมาจากมีคนไปเที่ยวบ้านกกอกซึ่งเป็นหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงเป็นหมู่บ้านที่เขาบอกว่าเป็นเขต สีชมพูเป็นเขตที่มีอดีตผู้ก่อการร้ายอยู่ที่นั่นใครๆก็ไม่อยากจะไปเยี่ยมไปเยียน บนหมู่บ้านทุกวันนี้ยังมีเขตที่หวงห้ามไม่ให้ชาวบ้านขึ้นไปอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอในคลิปต่อไปว่าเป็นตรงไหนที่เขาไม่ให้ ขึ้นไปยังเป็นเขตหวงห้ามอยู่ขึ้นไปแล้วจะเกิดเหตุเพศภัยอะไร นอกจากเพจนี้เรายังมีนักข่าว ครับ นักข่าวที่ไปทำข่าวลุงพลนี่ดูเหมือนจะมีจิตสำนึกอะไรก็ไม่รู้ของเขาแหละครับเราก็มาดูเขาเขียนว่ายังไง คุณทรงพล เรืองสมุทร นะครับเขาบอกว่าขอโทษกับความเน่าเฟะกรณีลุงพล ป้าแตนและบ้านกกอกจากน้ำมือของสื่อมวลชนอย่างพวกเราที่ยื่นให้กับสังคมตลอดสี่เดือนที่ผ่านมาผมทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายช่างภาพช่างภาพของช่องหนึ่งในสายโทรทัศน์ที่นำเสนอข่าวนี้มาตลอด ผมทำงานที่นี่มาหกปีตั้งแต่วันแรกของการออกอากาศ จนวันนี้ไม่สามารถอดทนกับเรื่องที่เกิดขึ้นและได้ตัดสินใจเดินออกมาแล้ว จากคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่ถูกนำเสนอโดยสื่อมวลชนกลุ่มหนึ่งและผมคือหนึ่งในนั้นที่มีส่วนทำให้คดีความหนึ่งคดีกลายเป็นเรียลลิตี้ชีวิตของลุงพลและป้าแตน เรียลลิตี้ความแตกแยกของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ชีวิตคนในบ้านกกอกเรื่องไสยศาสตร์ความงมงายและการมอมเมา เราขายข่าวรายวันเราหน้าไม่อายเราไม่สนผิดถูกเราไร้จรรยาบรรณ คือสิ่งที่สังคมต้อง ตั้งคำถามและมันถูกต้องทั้งหมด เรานำเสนอเรื่องราวที่ห่างไกลจากสิ่งที่ควรจะเป็นจนกู่ไม่กลับหาผลประโยชน์และปล่อยให้กลุ่มที่ต้องการผลประโยชน์จากเรื่องนี้มารุมถึงเราอยากได้กระแสและต้องการเพียงแค่ยอดคนดูยอดกดไลค์กดแชร์บางคนแก้ต่างว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสื่ออย่างพวกผมทำไปเพื่อตอบสนองความกระหายใคร่รู้ของคนในสังคมหรือเพื่อเพื่อช่วยเหลือให้ชาวบ้านสองคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นมันไม่ใช่แค่สิ่งนั้นแน่นอนมันคือผลประโยชน์ทั้งนั้น ยอมรับกันสักทีเถอะว่าเราคือตัวแปรสำคัญและเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดความบิดเบี้ยวทั้งหมด นี่เพราะเราหิวกระหายเรตติ้งกันเหลือเกินเรตติ้งคือทุกสิ่งทุกอย่าง เรตติ้งคือปัจจัยที่บอกได้ว่าคุณอยู่หรือไปและเรตติ้งก็กลายเป็นข้ออ้างที่ทำให้คนบางกลุ่มยอมรับทุกอย่างเพื่อให้ได้มา ผมเป็นคนหนึ่งที่รู้รับรับรู้เรื่องราวที่ถูกสร้างปั้นแต่งและถูกนำเสนอผ่านจอมาโดยตลอดและตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่ มันไม่ใช่ประสบการณ์ไม่ใช่ความแปลกใหม่ ไม่ใช่หาอะไรทั้งสิ้น วันนี้ผมซึ่งระลึกเสมอว่าตัวเองเป็นผู้หนึ่งในฟันเฟือง ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดและพยายามจะแก้ไขอะไรบ้างแต่สุดท้าย ผมขอยอมแพ้กับความบิดเบี้ยว และยอมรับว่าตัวเองไม่สามารถท้วงติงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นจากต้นทางได้ ทุกอย่างยังดำเนินต่อไปด้วยเหตุผลที่สรรหากันมา ผมขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดและหวังว่าเมื่อเหตุการณ์จบลงเราทั้ง ทั้งเราและคนดูบางกลุ่มน่าจะได้บทเรียนจากเรื่องนี้บ้าง และขออย่าเหมารวมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพทั้งหมดของสื่อมวลชน ผมยืนว่ายืนยันว่าในสภาวะที่มีปัจจัยหลายอย่างที่ต้องเผชิญวันนี้ยังคงต้องมีเพื่อนสื่อมวลชนที่พยายามทำหน้าที่ของตนเองทำหน้าที่ของสื่ออย่างที่ควรจะเป็นให้ดีที่สุด ผมขอขอบคุณและขอกำลังใจเพื่อนสื่อมวลชนที่ยังยืนหยัดทำหน้าที่อย่างถูกต้องต่อไปทรงพลเรืองสมุทร เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังการประชุมที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นก็หมายความว่าเขาอาจจะมีการไปประชุม ในสำนักงานของเขา Fuck Test System แบนระบบก่อนแบนลุงพลเถอะ พูดถึงจริยธรรมแต่สิ่งที่ทำระยำครับขอใช้คำนี้เขาพูดมาอย่างนี้เราก็มาวิเคราะห์ดูว่า จริงหรือไม่ที่ทุกคนมารุมถึง ผมพูดต้องแยกประเด็นออกนะครับ เราต้องแยกเป็นสองอย่างหนึ่งการคืบหน้าความคืบหน้าของคดีความสอง เรื่องการทำมาหากินของคนในสังคม ข่าวนี้เป็นข่าวที่หลายคนผู้สื่อข่าวไม่ว่าจะสำนักไหนคุณจะเจาะลึกหรือไม่ลึกอย่างไรเนี่ย มันก็เป็น พินิจพิจารณาของช่องของสื่อของคุณ ว่าคุณจะอยู่ลึกอยู่นานขนาดไหน บางคนตัวเองไม่ได้มาก่อกระแสครั้งแรกไม่ได้มาทำก็อาจจะเป็นการวิเคราะห์ผิดก็ได้ อย่างผมในครั้งแรกผมก็ไม่ได้มาดูข่าวนี้ว่ามันจะไปลึกขนาดนี้ตอนนี้ก็เริ่มมาเห็นความ อะไรที่มันค่อนข้างที่จะลึกสับสนมากมาย ก็มาขอวิจารณ์ว่า สื่อทำงานไปก็เรื่องของสื่อ จะเรียกทำอะไรล่ะครับจะได้ทำในการทำสื่อไม่ทำไม่ทำสื่อเกี่ยวกับคดีเด็กใช่ไหม คดีเด็กยิ่งต้องควรทำและยิ่งต้อง เจาะลึก เนี่ยผมว่าสื่อควรเลือกนำเสนอข่าวนี้เถอะโอ้โหครับข่าวนี้ยิ่งต้องนำเสนอในฐานะผมมุมมองของผม ยิ่งต้องนำเสนอยิ่งต้องเกาะติด อย่างกระชั้นชิดอย่าได้ห่างทีเดียว ไม่งั้นปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะได้เห็นอะไรที่มันไม่สมควรจะเห็น จริงไหมครับเราจะได้ เห็นอะไรที่ไม่สมควรเห็นผมเชื่อว่า กระบวนการยุติธรรมของบ้านเราเนี่ย การหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์กำลังดำเนินต่อไป และ เราได้ยินมาแล้วว่าผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่หลายคนเนี่ย บอกว่าคดีนี้จบยาก อาจจะไม่หามีผู้ต้องหา ซึ่งนั่นก็คือ ถ้ามันจำเป็นจริงๆมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้ถ้ามีการทำลายหลักฐานจากผู้กระทำความผิดอย่างที่เราพอจะ ได้ทราบจากสื่อต่างๆแต่วันนี้อย่าถึงขั้นแบนลุงพลอย่าถึงขั้นแบนสินค้าที่เขาไปทำมาหากินเถอะครับ ถึงพวกกลุ่มคุณจะแบนกลุ่มคนที่สนับสนุนเขาก็จะซื้อครับ สังคมมันแยกออกเป็นสองส่วนผู้สนับสนุนและผู้ต่อต้าน วันนี้ในผมในฐานะสื่อสารมวลชนผู้หนึ่งเป็นนักวิเคราะห์ข่าวนี้ผมก็เห็นว่า เราอยู่ด้วยกันด้วยความเมตตาครับลุงพลเขาก็ทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไปแบนเขาทำไม ไปแบนเขาทำไมเขาเป็นคนหนึ่งตัวเล็กๆวันหนึ่งมีคนมาช่วยเขาทำมาหากินเราก็ควรจะดีใจกับเขามีความมุทิตาจิตต่อเขาอย่าคิดอะไรมากครับคิดแค่ว่ามีคนรวยขึ้นมาคนหนึ่งในบ้านกกอกเราก็ดีใจแล้วครับวันนี้รายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องขอสวัสดีเพียงแค่นี้ขอทุกท่านมั่งมีสีสุขประสบสุขโชคชัย มีความเมตตากรุณาต่อกันครับสังคมก็จะมีความสุขครับสวัสดีครับ